สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และแน่นอนค่ะว่ายุ้ยกลับมาแบบนี้นะคะ ต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำให้สาวๆทุกคนนะคะ ที่ห่วงใยแล้วก็รักสุขภาพอยากมีผิวพรรณเปล่งปลั่งเนียนนุ่มนะคะ ให้สาวๆทุกคนได้ทราบกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะสิ่งที่ยุ้ยจะนำเสนอสำหรับตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนค่ะ ซึ่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาสินค้า หรือว่าตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ให้มีประสิทธิภาพทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะเนียนนุ่มชุ่มชื่น ทานเพียงแค่1ซองแรกนะคะ ก็เห็นผลได้ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยนะคะ จะเนียนนุ่มแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆเนี่ยทักกันเป็นแถวเลย ตอนนี้ยุ้ยลองทานไปใกล้หมดซองแล้วค่ะถามว่าเอ้ยทำไมขาวขึ้นทำไมผิวเนียน หน้าหนาวผิวไม่แตกนะคะ เพราะว่าได้นี่เลยเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ ชื่อจริงๆของเจ้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าคอลลาเจนกลูตาคอมเพล็กซ์พลัสค่ะ แต่ว่าเรียกกันสั้นๆก็ได้นะคะว่ากูต้า Colla Colla นะคะ 6,000 นั่นก็คือนี่เลยเห็น product ใกล้ๆนะคะ เล็กๆจิ๋วแบบนี้ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยไม่ได้เล็กขนาดเท่ากล่องนี้นะคะ มันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ1ซองนะคะ นี่1กล่องค่ะ มีทั้งหมด10ซองนะคะ ซองข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ รสชาตินะคะ อร่อยค่ะ และที่ถืออยู่นะคะ เป็นกลิ่นทับทิมค่ะ ซึ่งมีกลิ่นหอมหวานเหมือนเราทานน้ำผลไม้เลยค่ะ ให้ความรู้สึกหวานแล้วก็อร่อยทานง่ายค่ะ ไม่เหม็นคาวนะคะ ซึ่ง จะบอกว่าเจ้า Colla Colla ตัวนี้เนี่ยมีกูต้าทั้งหมดนะคะ 250 มิลลิกรัม แล้วก็มีกูต้าคอมเพล็กซ์นะคะ ทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ ซึ่งช่วยให้เรานะคะ มีผิวขาว แล้วก็มีผิวเนียนนุ่มนะคะ เร็วมากกว่าถึง 3 เท่าเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับตัวอย.นะคะ ก็มีเรียบร้อยแล้วนี่ทางด้านข้างนะคะ ทางด้านข้างกล่องนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ วิธีทานง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ทานก่อนอาหารนะคะ หรือว่าทานตอนท้องว่างก็ได้เช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ เท่านี้เองคุณก็จะมีผิวสวย แล้วก็มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ใครเห็นใครก็ทัก นี่ค่ะเคล็ดลับดีๆจาก Colla Colla นะคะ วันนี้มาแบ่งปันความสวยให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับรู้กัน และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนะคะ เราไปติดตามดูข้างหน้าสำหรับวันนี้นะคะ Colla Colla แล้วก็ยุ้ยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เอมี่ อเมริจาคอบค่ะ วันนี้มี่ก็จะมาถ่ายแบบนะคะ ก็มีเคล็ดลับเร่งด่วนแบบจัดเต็มจะมาบอกค่ะ Colla Colla Gluta Complex ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วค่ะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ชงดื่มรสทับทิมนะคะ ซึ่งนำเข้าจากผู้ผลิตอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มี่จึงมั่นใจในคุณภาพและ New Technology ในการผลิตคอลลาเจนค่ะ ซึ่งสกัดได้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ชนิดพิเศษ ทำให้ดูดซึมผิวได้เร็วกว่าปกติเป็นเท่าตัวค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094-435-0404 089-071-8889